ครับผมก็เป็นแชมป์ประเทศไทยที่หวังมากครับปีนี้เพราะว่าเป็นทีมที่สร้างขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ มี คุณธนวุฒิ ภิรมย์ภักดีซึ่งมาสนับสนุนในปีนี้ด้วยครับ ปีนี้เป็นปีที่2ครับที่ได้แชมป์ครับผม ในปีนี้มีความสำคัญมากครับเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกครับเป็นทีมที่เราสร้างขึ้นมากันด้วย ก็หวังมากแล้วเรือก็ซื้อมาเพื่อแข่งในปีนี้ด้วยครับผม ในปีนี้ครับก็มีที่ขับเคี่ยวกันก็มีเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชนะครับแล้วก็มีเทิดพงษ์คุณเจ๋งนะครับ ซึ่งก็ขับเคี่ยวกันมาจนสนามสุดท้ายครับผม ด้านความผิดพลาดก็คือ เรือค่อนข้างออกตัวช้าครับผมก็จะพยายามแก้ไขเพื่อสู้ต่อไปในศึกหน้าครับ เป้าหมายต่อไปนะครับ ก็รายการ King Cup นะครับผม World Cup King Cup นะครับที่พัทยาครับจะพยายามทำตำแหน่งให้ดีที่สุดครับ ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับที่ชอบเจ็ตสกีครับก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ
ก็สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็สนามสุดท้าย ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามสุดท้ายก็ มี ได้ที่1 Pro-Am Runabout Stock นะครับ แล้วก็ได้แชมป์ประเทศไทย ส่วนรุ่น Pro Runabout GP นะครับ ก็ได้ที่2ครับ แล้วก็ได้รองแชมป์ประเทศไทยครับ แอบผิดหวังนิดนึง แต่ว่าการแข่งขันครับมันก็มีแพ้มีชนะ ก็เรือผมมีปัญหาเข็มขัดท่อเสียหลุดไปนิดนึงครับ ก็เลยทำให้ moto ที่2ทำให้เรือวิ่งเข้าที่1ไม่ได้ครับ ฝากถึงพี่ไนท์ครับ ก็นักแข่งรุ่นพี่ครับ แล้วก็ เป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งอะไรก็ พี่ก็เก่งมากครับ แล้วก็ปีหน้าผมจะเอาคืนครับ สำหรับข้อผิดพลาดในสนามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามแก้ไขเรือให้ สมบูรณ์ครับ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อะไรหลุดอีกครับ เป้าหมายหลังจากนี้ ทางบริษัทสยามวรรณคามนะครับ ก็ได้ให้เรือลำนี้มาเพื่อที่จะทดลองในการแข่งขันครับ เพื่อจะไปแข่งขัน
เรียนเชิญทีมแข่งและนักกีฬาทุกท่านเลยนะครับ
ชิงแชมป์เวิลด์คัพที่พัทยาครับ
ตรวจเรือและผลคะแนนกำลังทยอยออกมา
ก็ ขอบคุณแฟนคลับ ทุกๆคน สปอนเซอร์ทุกๆคนนะครับที่ตามเชียร์ให้กำลังใจกันมาตลอดทั้งปีครับ
มากกว่า 70% แล้วนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
ช่วงนี้ก็ให้
ก็ปีนี้จบไปแล้วครับสนามที่ 4 ก็ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ
นักกีฬาได้ถ่ายรูปนะครับเก็บ